ก็โอเคครับวันนี้ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบนะครับวันนี้ หลังจากที่น้องๆถามมาใน TikTok นะครับว่าพี่ครับทำให้รถเดินหอบพี่ครับทำไงให้รถเดินกระแทกเหมือนพี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำง่ายๆเลยครับวิธีครับก็มีหกเหลี่ยมตัวเล็กสุดนะครับแล้วก็มีประแจเบอร์8นะครับ ก็ตั้งตรงที่รอบเรือนนะครับเข้ามาดูครับตากล้องเข้ามาดูนี่นะครับทุกคน ก็ตั้งตรงไหนนะช่างตรงใต้นี้ใช่ไหมตรงใต้นี้จะมีน็อตเบอร์ 8เบอร์8นะครับทุกคนตรงใต้เรือนนะครับ
เบอร์8
แต่เรือนนี้เป็นเรือนสร้างนะครับไม่รู้ว่าเรือนเดิมจะมีไหมครับแต่ว่าเรือน30ของผมมันมีอยู่นะครับ ก็เราก็จะมาตั้งกันเลยให้ทุกคนดูเลยนะครับถ่ายคำตอบนะครับหลังจากที่ทุกคนถามมาเยอะนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยกันนะครับ
Okay.
เดี๋ยวจะทำคลิปแจกนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทแล้วก็จูนเลยกันนะทุกคน
อืม
ทุกคนก็ขอมานะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาก็ตอนนี้มันรถไม่เบียดนะครับทุกคนมันต้อง กระตุกสตาร์ทเอานะครับทุกคนมันห้างนะ เดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะครับเกียร์ได้ปะ กล้องมานี่มานี่ เดี๋ยวตั้งแล้ว นี่นะครับ อ๋อไม่เดิน ไปเรียนงาน เนี่ยครับตอนนี้ตอนที่เรายังไม่จูนมันก็จะเดินแบบว่า ไม่นั่นนะครับเข้ามาดูมันนี่นะครับเดี๋ยวเอาออกนั่นหนึ่งขันเบอร์8ตรงนี้ออกมานะครับนี่นะครับมันจะมีน็อตเบอร์8ตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราขันออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยขันเข้าไปครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เดินนิ่งเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็มาจูนเพื่อไปทริปวันที่31นะทุกคนเนอะ ที่แรกว่าจะจัดวันที่28แต่ว่าตำรวจลงนะครับแล้วก็วันที่29ก็ตำรวจลงครับไปที่31กันทุกคน
โอ้กระแทกด้วย
แล้วก็จะเดินเป็นจังหวะให้มันกระแทกนะครับรถทุกคน ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะครับมีหกเหลี่ยมแล้วก็เบอร์8นะครับ
เอาได้ไป เอาไป
ก็ปรับแบบให้มัน เบาอ่ะ นี่ครับทุกคนมันก็จังหวะมันก็จะเดินเปลี่ยนนิดนึงนะ
มันจะอยู่ดู โอ้ยเด้งเลย บ้าหมุนออกว่าได้หมุนเขาได้
หมุนออกหมุนเข้านะทุกคน ที่ยังรถมันไม่แห้ง นี่นะทุกคนมันจะเดินรวนนะครับ นี่นะครับอาการรถมันก็จะเดินเปลี่ยนไปนะครับตอนนั้นเดินยังไม่เป็นจังหวะนี้ไงอันนี้ปรับเป็นเดินรวนนะครับ
Okay.
นี่นะครับ อันนี้คือเดินกระแทกรัวๆนะครับ เราเอาแบบเดินเร็วๆกัน
เดินหอบไหม ครับ
เอาไปเดินเร็วๆกัน นะครับมาดูฟังเสียงท่อนะ
เรียกหัวเลย
นะครับมันตั้งล้อไปสูงนะมันก็จะเดินรวนนะครับ นี่ครับเรากำลังปรับรอบลงนะครับทุกคน ทำง่ายๆที่บ้านเลยนะครับทุกคนไม่ต้องไปหาช่างก็ได้นะครับ ช่างหม่ำโมดิฟายครับ ดูนะครับ แล้วไม่ดูกันจะจ้อเลยนะครับ ครับไปว่าไง
ไปว่าตอนแรก
โอเคครับตอนนี้เราก็ ขันออกนะครับนี่นะครับทุกคนผมจะบอกวิธีนะครับนี่นะครับตอนแรก มันเดินรัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับฟังไว้ นี่นะครับโอเคครับเราก็มาตั้งตรงไหนนะครับ
ใต้
ใต้เรือนนี้นะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับน้องเบอร์แปด
น็อตเบอร์8นะครับ นี่นะครับน็อตเบอร์8นะครับโอเคครับเรามาตั้งกันเลยนะครับ สามารถตั้งเองได้ที่บ้านเลยนะครับทุกคน แล้วเราจะรอดูว่าเสียงจะเปลี่ยนนะครับ ไม่จกตานะครับทุกคน นะครับรอดูรอบจะลงนะครับนะครับเห็นไหมครับพอกัน นี่นะครับ เดินเปลี่ยนเห็นนะครับ เห็นไหมครับทุกคน นี่นะครับ ฟังให้ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ ทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับทุกคน นะครับมันจะเดินแตกต่างกับเมื่อกี้เลยนะครับตอนที่ ตอนเปิดคลิปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงใกล้ๆเลยนะครับ ไม่จกตานะครับ นี่นะครับเดินกระแทกนะครับ สามารถทำได้เองเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้มันไม่ได้เดินแบบนี้นะครับทุกคน เขาก็ปรับตรงเรือนนะมีแค่หกเหลี่ยมแล้วก็เบอร์8นะครับ นี่ครับกำลังตั้งนะครับ
เข้าไป
นี่นะครับก็เดินเห็นกันเลยนะครับ ลองเบิร์นนะครับ เดี๋ยวเราเบิ้ล ให้ดูนะครับ นี่นะครับเดินแบบนี้เลยนะครับสามารถตั้งได้เองเลยนะครับ โอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็ เม้นมาใต้คอมเมนต์เลยนะครับนี่นะครับมันเดินต่างกันกับเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน เห็นไหมมันจะออกเป็นหอบๆเดินเป็นจังหวะไง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไว้อีกหน่อย